ความรักไม่เคยสมบูรณ์ มีรักทีไรก็ผิดพลาดทุกที ใครในที่นี้บ้างคะ ที่เคยใฝ่ฝันถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ คู่ชีวิตที่เข้าใจกัน คอยสนับสนุน และเติมเต็มซึ่งกันและกัน ครูกุ้งเชื่อว่าเราทุกคนต่างมีความปรารถนานี้อยู่ในใจ แต่หลายครั้งความรักที่ผ่านมากลับเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความไม่เข้าใจ หรือความรู้สึกว่าเราไม่เคยเจอคนที่ใช่จริงๆ แต่ถ้าวันนี้ครูกุ้งกำลังจะบอกกับทุกคนว่าเราทุกคนค่ะ มีพลังที่จะดึงดูดความรักในฝันเข้ามาในชีวิตของเราได้จริงๆ ด้วยพลังงานที่เราส่งออกไป เดี๋ยวทุกคนลองฟังเรื่องที่ครูกุ้งจะเล่าต่อจากนี้นะคะ เธอคนนี้ค้นพบวิธีใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่เธอปรารถนาในเรื่องของความรัก เธอชื่อว่าลินค่ะ ลินเคยผ่านความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมาหลายครั้ง จนเกือบที่จะยอมแพ้กับความรัก แต่เมื่อวันหนึ่งที่เธอได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด เธอจึงตัดสินใจที่จะลองใช้มันเป็นครั้งสุดท้าย ทุกคนรู้ไหมคะว่าลินตัดสินใจทำยังไง ขั้นตอนในการใช้กฎแรงดึงดูดของลินก็คือ ข้อแรกเลยนะคะ ลินชัดเจนในสิ่งที่ต้องการจริงๆ ลินไม่ได้แค่บอกว่าอยากมีแฟน แต่เธอใช้เวลาตรงนี้เขียนคุณสมบัติของคู่แท้ลงในสมุดอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่หน้าตานะคะ แต่รวมถึงลักษณะนิสัย ความรู้สึกที่เธออยากได้จากความสัมพันธ์นั้น เช่น ความรักที่เข้าใจ การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น การเขียนภาพนี้ทำให้เธอเห็นภาพที่ชัดเจนในใจ ทุกครั้งที่ภาพเกิดขึ้นในใจ ลินมีความสุขมากๆกับภาพนั้น และสิ่งที่ลินทำลำดับที่สองก็คือว่าใช้ชีวิตราวกับคำว่ามีแล้ว ลินไม่ได้มานั่งรอให้ใครมาเติมเต็ม แต่เธอเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขสมบูรณ์แล้ว เธอทำสิ่งที่รัก ดูแลตัวเองอย่างดี เติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่กำลังจะมาถึง ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า สิ่งนี้ล่ะค่ะที่ทำให้พลังงานของเธอเปลี่ยนไป จากการเป็นคนที่รอคอย กลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก เธอมีความสุขมากกับความรู้สึกว่ามีแล้ว และข้อสุดท้ายที่เธอทำก็คือ เธอเป็นคนรักในแบบที่เธออยากได้ คือลินไม่ได้มองหาแค่คนที่ใช่ค่ะทุกคน แต่เธอกลับเป็นคนที่ใช่เสียเอง ถ้าเธออยากจะได้คนรักที่ใจดี เธอก็ฝึกเป็นคนใจดี ถ้าเธออยากได้คนรักที่เข้าใจ เธอก็จะฝึกเป็นคนที่มีความเข้าใจ ทุกคนเห็นไหมคะว่าลินกำลังส่งคลื่นความถี่ความรักที่เธอปรารถนาออกไปสู่จักรวาลอย่างแท้จริง แล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรรู้ไหมคะ เมื่อลินปล่อยความเร่งรีบและเพลิดเพลินกับชีวิตของตัวเอง พลังงานที่เราส่งออกไป ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ และในที่สุดลินก็ได้พบกับใครคนหนึ่งที่แสดงออกและปฏิบัติต่อเธอ ด้วยคุณสมบัติและความรู้สึกทั้งหมดที่เธอเคยส่งออกไป ผ่านสมุดเล่มน้อยของเธอ ทุกคนฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับครูกุ้งนะคะ เรื่องราวของลินสอนให้เราได้รู้ว่าเราคือแม่เหล็กแห่งความรักค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการดึงดูดความรักที่งดงาม เราจะต้องเป็นความรักที่งดงามนั้นก่อน ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ แล้วอยากที่จะใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดความรัก เริ่มจากวันนี้ได้เลยนะคะ เริ่มจากชัดเจนในสิ่งที่หัวใจเราต้องการ และรู้สึกขอบคุณกับว่าเราได้มีสิ่งนั้นแล้ว ที่สำคัญที่สุดนะคะ จงเป็นความรักที่คุณอยากจะได้รับ แล้วจักรวาลจะตอบสนองด้วยการนำความสัมพันธ์ที่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนเจอความรักที่สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ